สวัสดีครับ วันนี้พาลูกชายมา โรงพยาบาลนะหมอนัดตรวจสุขภาพ บุคลิกภาพอะไรของเขานี่แหละ เสร็จจากนี้เดี๋ยวจะพาลูกชายไปดูปลาหน่อย เนาะ ปลาที่วัดนางสาวอะ ให้อาหารปลา โอเคไหม โอเคไหม อยู่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน หันหน้ามาหน่อยว่าหนูทำอะไร ว่า <laughs> ใส่แมสก็ไม่ปิดจมูก ปิดดิ นั่งรอหมอนัดอยู่ <laughs> เมื่อกี้ไปชั้นหนึ่งนะ ไปผิด เพราะว่าไม่เคยมา เสียเวลาได้พักหนึ่ง เขาไล่ขึ้นมาชั้นสอง เขาให้ขึ้นมาชั้นสอง เดี๋ยวรอหมอเรียกแล้วก็เสร็จจาก ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพาลูกชายไปดูปลาที่วัดนางสาวหน่อยนะวันเนาะ ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงกว่า กว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะ มาตรวจสุขภาพอย่างที่บอกนั่นแหละ นี่อยู่ข้างแม่น้ำท่าจีน ข้างหลังโรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาคร แม่น้ำนะ ก็เดี๋ยวจะพาลูกไปดูปลาที่วัดนางสาว ไปให้อาหารปลาด้วย ใช่ไหมอ้วนสวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อน นี่ โอ้ย ตอนมาตอนแรกอะวนหาที่จอดไม่ได้นะ เพราะว่าที่มันแคบแล้วรถมันเยอะใช่ไหมอ้วน เอามือกัด เอามือจับ <laughs> เอ้ยเอาปากกัดดิเอามือจับ <laughs> จับสองมือดิ โอ้ มันกำลังกินเบอร์เกอร์อยู่ ซื้อเบอร์เกอร์ที่เซเว่นเมื่อกี้ อันนี้จะพาลูกชายไปดูปลาหน่อย อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนั่นแหละ เอา ดันขึ้น ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มา แต่อันนั้นผมมาหาหมอนะ หมอนัด ส่วนอันนี้ก็ พาลูกชายมาหมอนัดเหมือนกัน กลับทางเก่าทางเดิมปะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดู ว่าจะไปดูปลาว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้ไปนานเลยวัด ไอเนี้ย วัดไอ วัดนางสาว
ทำไมต้องตั้งชื่อว่าวัดนางสาว
โอเค ก็นั่นน่ะสิ เนาะ
ชื่อนางสาว
ก็ไม่รู้ว่ามีประวัติแบบไหนใช่ไหมอ้วน
เออคือเคยมีนางสาวคนหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้มาถึงวัดนางสาวแล้วนะของกินของขายก็เยอะอยู่นะ แต่ให้ลูกชายพาเดินไปดูปลาอ้วนไปดูปลาอยู่ตรงไหนลูก ที่เขาลงบันไดกันอะ เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารปลาเดี๋ยวเดิน อันนี้เป็นโบสถ์เก่า หนูเห็นยักษ์ไหมเนี่ยยักษ์ วันเขาไปทางนี้ไม่ใช่เหรอลูก ไปทางนี้ดูปลาไปทางนี้ นี่มานี่ นู่นนู่น ผิดทางแล้ว ขึ้นมานี้ นี่ไง
ดูฟัน
ใช่ต้องเดินไปตรงนู้นเห็นไหมปลาตั้งเยอะ นู่นน่ะปลาสวายตัวเบลอเลย เหรอ มานี้ดิ ไป
อันนั้นนกอะไร
นกพิราบ
สีน้ำตาลอ่ะ
ไหน
นั่นแหละสีน้ำตาล
โอ้
เหมือนเป็ดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ชื่อ
มันไม่ใช่นก
ไอตัวนั้นนอนตายอยู่นั่นน่ะ
นั่นนางนวลสีขาว
เหรอ
เอานอนตายเหรอตัวนี้
ปลาเบอร์ปลาเยอะมาก
ต้นไม้อะไรเนี่ยดวง
ที่นั่งก็ล่ม แล้วหนูไม่เห็นจะพาพ่อซื้ออะไรกินเลย หนู
แล้วตรงนี้มีร้านอาหารปลาไหม
ว่านไปซื้อไอ้นี้ปะอาหารปลาปะ นี่ไงข้างล่างนี่แหละ นี่ไงเออ เอามาถุงหนึ่งก็ได้ ถุงเท่าไหร่ถาม เอาขนมปังหรือเอาอะไรดูดิ ได้เหมือนกันหมด
อาหาร เอานี้
อันนี้เหรอเท่าไหร่ลง เอา20 บาทเหรอ เอาอันนี้ด้วยไหมอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เอานี้ป่ะหรือเอาแบบเป็นขนมปัง
เอาแบบขนมปังดีกว่า
เหรอ
อันเนี้ยขนมปัง
อันนี้เท่าไหร่ขนมปัง
20เหมือนเดิม
อ่ะเอา2 อัน ว่านถือ เดี๋ยวจ่ายตังก่อน
ไปตั้ง
ว่านรอพ่อก่อน อันนี้ครับ ปลาลุกปะ ลงมาข้างล่าง ได้เดี๋ยวแกะไงลูก ไหนดูดิโชว์ขนมปังดิหันหน้ามาดิ โชว์ขนมปัง อ่ะ อันนี้น้องทำอะไรเนี่ย น้องทำอะไรลูก
น้อง
หนูต่อกันเหรอ อันเนี้ยเอาน้ำลายแตะมันก็ติดใช่ไหม <laughs> ว่านไปทาง ไหนทาง ใช่ ดูปลาเพียบเลยดูดิทุกคน หนูจะไปทางไหน
หายากตัวเนี้ย
เออหนู
นั่นแหละ
พอดีลูกชายชอบนก ไปทางไหนทางขวาเหรอทางขวายังไม่มีใครให้อาหารเลยใช่ไหม
นี่ไงตัวเนี้ย
นกพิราบสีขาว
นกพิราบสีขาวมันหายากแล้วเหรอ
อืม ใช่ เราจะให้ทางฝั่งไหน ฝั่งในหรือฝั่งนอก
สีดำ
อยู่ตรงนี้แหละ
แกะ โยนเอา
ให้ทางนู้นหรือทางนี้อ่ะเดี๋ยวให้ทางนี้ก่อนนะ
อันนี้ตัวมันเยอะ เอามา
อ่ะเดี๋ยวพ่อถือให้อันนู้น
มาถืออันนี้ก่อน
ทีละครึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้น ไหนจะดึงออกมาได้เออลองโยนหนึ่งชิ้นดิเฮ้ยอย่ากินได้ไงล่ะ
กินได้ขนมปัง
มั่ว
ลองโยนโว้ยแค่ชิ้นเดียวก็
<laughs> นะเพิ่มกระเด็นใส่คุณยายเขานุ่นไปทางนู้นไกลๆปะ นู่นนู่นนู่น
ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะกับพี่ลาบเลย
ดูสิ ดูดิปลาอันนี้สีขาว
มีตัวสีขาว
ไม่เอาดิลูกโยนทั้งชิ้นใหญ่หน่อยนึง ครึ่งหนึ่งของชิ้นใหญ่อ่ะ
มันไม่กลัว
ไม่กลัวหรอก
จ้า
ไม่ใช่อย่าทำดีๆดึงออกมาหมดเออแล้วก็ครึ่งนึง หักครึ่งนึงก็ได้ หรือเขาให้นกด้วยให้นกด้วยก็ได้ลูก
มัน อ่ะ
เห็นไหมน้องให้นกนะ
กินซะกินซะ
กินซะ
อันนี้พอไหม
ได้แล้วแต่หนูมันกินหมดแหละ มันเคยชินไง
นี่ไงตัว
เห็นไหม มันรู้ว่ามีอาหารมันก็บินมาไง
เราโอ้ยทำไมมัน
เดี๋ยวพ่อจะไปถ่ายทางนี้ วันเอาโยนให้อาหารปลาหน่อย
ให้อาหารแล้ว
เอออาหารปลาด้วย โยนไกลๆดิ
โอ้ยใกล้มันเป็นฝูงอ่ะ
หนูลองให
ให้นกเหรอ
้นกแบบชิ้นใหญ่ชิ้นนึงเนี่ยมันจะแย่งกันไหม
ก็นั่นน่ะสิ อู้มันฟุ้ง จะแย่งกินกันมันจะแย่งกินกัน เอาไป
แต่มันชิ้นใหญ่เกินมันก็กินยากเหมือนกันนะ
ใช่มัน
เดี๋ยวมันแย่งกันไปแย่งกันมาก็เด็นลงไปข้างล่างอีก
ไม่ เป็นไรแล้วมันฉีก ฉีกเป็นชิ้น
โอ้โยนชิ้นใหญ่ๆหน่อยเหอะปลาน่ะ
โอเคได้เลย
เนี่ยเห็นไหมหนูชิ้นใหญ่แล้วมันก็กินยาก
เออมันจะตกน้ำอยู่แล้วน่ะ
ตกน้ำไม่ได้อดกินเลยนะ นี่เป็นแม่น้ำท่าจีนนะอยู่หลังวัดนางสาว
ไม่น่าเอาชิ้นใหญ่ให้มันเลย
น้ำก็ ไหลอยู่ ปลาที่นี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ชอบกินขนมปัง
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย โยนขนมปังให้ปลาอีกครั้งหนึ่งอ้วน ว่านมาโยนขนมปังให้ปลาอีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าเอาถุงนี้เหรอ
ก็แล้วแต่หนูดิ
ปี๊บ ยอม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 เอา
ดึงออกเลยก็ได้เอาถุงออกมา เอามานี่มา
เอาขนมปังไหม
โอ้ยอย่าไปกอดอะไรขนาดนั้นละลูก
ไม่ก็
ไปกอดติดเสื้อ
ไม่แล้วมันหักจุดไงเนี่ย
เออก็ใส่ในถุงไว้ก็ดีแล้วเมื่อกี้หนูไปเอาออก
ไม่แล้วมันจับยาก อยากกินไหม
เออ มาถึง จับให้พ่อหน่อย นี่ เดี๋ยวพ่อจะให้ปลาชิ้นใหญ่
อยากให้เลย
แต่ว่าปลาตัวนี้มันงับทีเดียวเลยอ่ะไม่แบ่งตัวอื่นมั้งเลย แต่อันที่จริงถ้าเป็นหัวอาหารนะ ที่เป็นเม็ดๆอ่ะนะ โอ้ยหนูก็ให้แต่นกนะให้ปลามึงดิ นกมันก็เพียบแล้ว
ฮะ หนูอยากกินนกไง
หนูนั่งดิ นั่งได้เนี่ย
ตรงนี้ ว่า มันไม่ลง
หรือไม่ต้องนั่งหรอกยืนเอาก็ได้ มาดูตรงนี้ บรรยากาศตอนเที่ยง ครับ เล็กๆมันก็กินหมดแล้วลูก ก็วันธรรมดานะก็ มีคนบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคนจะเยอะ ว่านกพิราบตัวนี้สวยอะ
ฮะ
เนี่ย
ไหนสีดำเหรอ
ไม่ตัวสีออกฟ้าๆหน่อยตัวเกาะเออ
นี่เหรอ นั่นไงตัวสีขาวน้ำตาลนะคะ
นกพิราบเพียบเลย ทั้งนกทั้งปลาอยู่เนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็น สวนมะพร้าวเนาะฝั่งนู้นเขาทำสวนกันนะ เป็นเขตของอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ว่าเนยเรากว่าจะให้หมดลูกกว่าหนูจะให้หมด หนูชอบให้มันมายืนใกล้หนูเหรอ เอา
ใช่แล้ว อุ้ยอุ้ยกะจี้กะจี้อ่ะ เอิญอยู่ข้างหลัง
ฮะ ทั้งนกทั้งปลาเลยฮะนี่กินอิ่มเลย กินหนำสำราญ <laughs> โยนใส่ขาพี่เขาเลย <laughs> โยนใส่ขาพี่เลย หนูก็โอ้ยอยากให้นกมันเข้ามาใกล้เนาะ
เอาดู อ๋อมันแย่งไปแล้วอ่ะ
อืม
นี่ไงตัวนี้ ไอ้มอน ชิ้นชิ้นเลย อ่ะเอาไปเจ้าตัวสีขาวเอาไปหา
อ่ะโอเค เอาไว้แค่นี้ดีกว่า ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศที่บริเวณวัด ครับ เออ วัดนางสาวนะเขาจะมีปลา มีอะไรให้อาหารนะครับ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะ รับชม โอ้ยนกตัวนี้ทำไม มันคู่กันหรือว่ามันอะไร Bye bye ครับทุกคน สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ได้นะครับผม หรือว่าจะกด Super Thanks ให้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ